สวัสดีครับ ผม Toon Watdan ครับ วันนี้มีเทคนิคมาแนะนำนี่ดูลูกนี้ ลูกใกล้ตาเขาเรียกลูกใกล้ตา ก็คือขาวกับแดงจะใกล้กัน ลูกนี้หลายคนผมเห็นพลาดบ่อยนะ ผมเองก็เคยพลาดตอนที่ไม่รู้เทคนิคนะครับ มาดูเทคนิคกันมี 2 อย่าง มีเทคนิคให้ 2 อย่าง อย่างแรกคุณต้องถอยตัวให้ไกลขึ้น ถ้าเรายืนใกล้ๆอย่างนี้ ยิ่งคนตัวสูงด้วย มุมสายตามันแคบต้องถอยออกมา ปุ๊บถอยออกมาแล้วก็เดินไปดูครับว่าเหลี่ยมที่เราลงเหลี่ยมที่แดงวิ่งไปลงครับ อยู่จุดไหนแล้วก็กลับมาที่ลูกขาว ทีนี้ผมอ่านว่าประมาณครึ่งใบ นี่เทคนิคที่หนึ่งนะคือถอยออกมาผมอ่านว่าครึ่งใบเราใช้เทคนิคที่2ก็คือเผื่อให้บางกว่าเดิมเราเล็งครึ่งใบใช่ไหมแต่เราเผื่อให้บางกว่า อันนี้ผมก็จะแทงให้บางกว่าครึ่งใบนิดนึงครับ ดูนะ แค่นี้เลยไม่ต้องก้มก็ได้ครับเพราะว่าเราแทงแค่ลงนะครับคือใช้2เทคนิคที่มันต้องเผื่อให้บางขึ้นเพราะว่าลูกมันใกล้กันมุมที่ขาวกับแดง จะชนกันมันจะโดนหนาขึ้นเราต้องเผื่อให้บางนิดนึงก็คือหลักๆ2อย่างถอยออกมา ให้ไกลยิ่งตัวสูงยิ่งถอยให้ไกลแล้วเดินมาดูอย่างนี้จะเห็นมุมกว้างขึ้น นะครับ2ก็คือแทงให้บางขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง แค่นั้นเองครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ